เรื่องราวสุดซึ้งที่สะท้อนความรักอันเป็นนิรันดร์ เมย์ รัชนกอินทนนท์นักแบดมินตันสาวขวัญใจชาวไทยได้สร้างความประทับใจให้กับแฟนๆอีกครั้งด้วยการคว้าแชมป์ในการแข่งขันแบดมินตันเจแปนแต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนต้องน้ำตาซึมคือการที่เธอได้ส่งข้อความหาคุณแม่ผู้ล่วงลับราวกับว่าคุณแม่ยังคงอยู่เคียงข้างเธอเสมอมา การกระทำของเมย์ไม่เพียงแต่แสดงให้เห็นถึงความผูกพันอันลึกซึ้งระหว่างแม่ลูกเท่านั้นแต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมายที่สูญเสียคนที่รักไปแล้วให้ตระหนักว่าความรักและความทรงจำนั้นยังคงอยู่ตลอดไป มาดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจในข่าวนี้บ้าง ไทยรัฐออนไลน์แหล่งข่าวหลักที่นำเสนอเรื่องราวสุดพิเศษนี้ วันที่เผยแพร่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หัวข้อข่าวแม่ยังอยู่ทุกช่วงชีวิต เมย์ รัชนกส่งแชทหาคุณแม่ผู้ล่วงลับหลังคว้าแชมป์แบดมินตันเจแปน เจาะลึกเนื้อหาข่าว เรื่องราวเริ่มต้นจากการที่เมย์ รัชนกประสบความสำเร็จในการแข่งขันแบดมินตันระดับนานาชาติซึ่งเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขและความภาคภูมิใจของเธอแต่สิ่งที่พิเศษกว่านั้นคือเธอได้แบ่งปันความรู้สึกและความสำเร็จนี้ให้กับคุณแม่ผู้เป็นที่รักแม้ว่าท่านจะจากไปแล้วก็ตาม ทำไมเรื่องนี้ถึงน่าสนใจ เรื่องราวนี้สะท้อนให้เห็นถึงความรักที่ไม่สิ้นสุดของเมย์ที่มีต่อคุณแม่และเป็นตัวอย่างที่ดีในการแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ คำถามชวนคิด คุณเคยรู้สึกผูกพันกับคนที่จากไปในลักษณะเดียวกับเมย์หรือไม่ คุณคิดว่าการแสดงออกถึงความรักและความคิดถึงในรูปแบบนี้มีความสำคัญอย่างไร มาแสดงความคิดเห็นกันได้เลย